ต้มขมจำเจ้าบีแล้ว
นี่ครับเซาๆครับกับเมนู ต้มครับวันนี้สิต้มเนื้อครับต้มขมหน่อยหน่อยเนาะ
อืม
นี่ครับต้มขม <laughs> ต้มใส่เพีย
จำเจ้าบีน้ำ น้ำข้นน้ำเสีย
น้ำพ่นครับ ใส่เจียวบี
จำเจ้าบีแจ๊บเปื่อย
ต้มเนื้อตะเซาครับมื้อนี้ นี่ครับตื่นเช้ามาครับ เขาเอิ้นลาบดึก <laughs> นี่ครับไอ้ในเรากำลังจัดการทำความสะอาด นะครับค้างหม้อไว้แล้วนะไอ้ในเนาะ นี่ครับติดเตาไว้แล้ว มื้อนี้เอาอยู่ข้างเฮือนครับ เตาน้อยไอ้แอม นี่ครับติดเตาไว้ มาแล้วครับเชฟตอมครับ วันนี้เชฟตอมลงมือเองครับ ความอร่อยไม่เคยปราณีใครน้อยตอมนี่ครับโอ้ยล้างอย่างดีเอาไขมันออกจนเบิดไอ้ตอมวะ นี่ครับลงหม้อร้อนๆครับ
อืม
โอ้ยคักปันหยัง
สู้ๆเลยเงาสู้เลย อืมเครื่องในล้วนๆปลาหมึก
ตาเสาครับมื้อนี้ <laughs>
กิมกี้
ไอ้ในเอ็ดสะอาดขนาด
ห้อยบ่ได้เลย
เราลืบออกเบิดเลยไอ้มันน้อยตอม
บ่ได้ปลาหมึกเลยลุงย่านี่
เออปลาหมึกก็เป็นตาแซ่บ
กิมกี้เอ็ดยังยาวเออสู้ๆเขาบ่รู้
นี่ครับไอ้ตอมกำลังเอาลงหม้อครับเออสะอาดขนาดไอ้ตอมเอ็ดครับ
เชฟตอบอ่ะ
<laughs> นี่ใส่ลงไปเต็มหม้อพอดีน้อยตอม
เออพอดีปะ
เออฮือบ่ล่ะ
ใส่อ้อน
บ่แม่นน้อยๆพี่น้อง เอาแต่เครื่องในมันน้อยตอมเนาะ
เออข้างในล้วน
เนื้อมันเอาไปไอ
ไปเอ็ดจังเอื้อน
เออเนื้อเอาไปอันก้อย อันนี้เขาต้มครับต้มขมๆแซ่บๆโอ้ย
ไว้รับก็ได้
พร้อมแล้วยังนี่
พร้อมแล้ว
นี่ครับโอ้ยสุกเรียบร้อยครับ
เปื่อยคักขนาด
เปื่อยคักขนาดครับ เฮ้ยต้มขมครับพี่น้องมื้อนี้
ต้มใส่น้ำข้นมัน
เราต้องเอาตักใส่ถ้วยแล้วยังปรุงเนาะ
แมน
ครับผมรอขึ้นโต๊ะครับ นี่ครับต้ม ต้มเนื้อสุกแล้วครับตักขึ้นโต๊ะครับบัดนี้โอ้ย เปื่อยๆเลยครับนี่ โอ้ยต้มขมครับพี่น้อง
ใส่น้ำข้นน้ำเพีย
น้ำข้นน้ำเพียเข้มข้น
สุดยอด
<laughs>
หากินยากหากินยาก
แซ่บๆนะแอมก็เก้าครับมื้อนี้ หากินยากครับดนๆได้กินครับ
ปีละเทื่อปีละเทื่อ
<laughs> ต้มงัวน้อยครับโอ้ยพูดอะ
อุ่นพระเวทมายังกิน
ใช้แจ่วเฮา
ดูดิ
นี
แก้ว่บี
ครับ แจ่วมาเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่า ผักหอมห้อยเซฟวันนี้
หอมโรยหอมโรยครับ
อืม เหลือกับป้าไว้
อันนี้เราเดี๋ยวค่อยตักครับใส่เตาไว้ค้างไว้ครับ
อืม
นี่ครับ
เอาปิดไว้
นะครับแซ่บๆครับ นี่ครับต้มเนื้อครับโอ้ยนี่ครับพี่น้องคำเข้าครับ ต้มขมครับโอ้ยสุดยอด นี่ครับอันนี้บัก เสี่ยงจีครับ โอ้ยขมๆครับ ต้มขี้เพีย
น้ำพ่น
ยอดครับ
น้ำพ่น ข้างๆก็แม่นแก้วเป็นยังไงฮะ
อืมอืม
ข้างๆก็ป่นเขียดหมูอ่ะ
อ่ะเปิ้ลเก็บหมู
อืม
ครับแจ่วใส่เข้าไป
อืม ผู้ใดบ่ได้กินแล้วเสียดาย
น้ำซุปสุดยอด
อืมต้มน้ำพ่นนี่ครับ
ต้มน้ำข้น
อืม ปีละเทื่อไอ้บุญเวียดจะได้กิน
สุดยอดครับ